เจ้า ได้หัวน้องเราที่เหตุให้เจ้าเสียใจ เธอเป็นอื่นดื้อมาได้ ที่บ่เฮ็ด ให้น้องร้องไห้
เฮ้ยเหี้ยกูล้มทั้งยืนเลยเหี้ยล้มทั้งยืนกูล้มทั้งยืน ขยับไม่ได้
กลับมา ได้บ่ ไว้บ่อยากอยู่คนเดียว ในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอเป็นทุกอย่างที่เหตุไป
มึงคิดมึงคิดมึงคิดว่าดีๆเขาจะเข้าไหม
ให้หูว่ายัง
ไม่รู้ไม่เข้าแน่
คิดฮอ
เอาอะไรไม่เข้า
ดึงเบิ่งของให้ได้ร่องของใส่ทองกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยชาติไม่ไม่ขอ ขอใส่แฟชั่นก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยสมองเต็มเลยสัส จบได้แล้วจบได้แล้วจบได้แล้ว
ตกตัวตกโลด
จกได้จกล่อเลยจกได้จกล่อเลย
จวบเข้าไปน้องสวยน้องสวยจวบ
จบ
ล่อเขามาล่อเขามา
กู replay จบได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
replay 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 ถอยกลับมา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  ถอยกลับมา
เฮียเมื่อกี้หกเก้าอ่ะผมจกอ่ะ
โอ้แผ่นดินไหวมาแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรแค่แค่แค่ล่อแค่ล่อ
ฟรีนะบอก
ให้ให้เขาจกให้เขาจกบ้างให้เขาจกบ้างให้เขาจกบ้าง
จกเลย
โจ๊กอย่าแหลมขึ้นไปนะ
เอาได้เอานะเอาได้เอา เนี่ยเปิดได้เปิดเปิดได้เปิดเหลี่ยมเปิดได้เปิดดูดูดู
ตายตัวนึง
เพื่อนระวังโดนเพื่อนระวังโดนเพื่อน
มีคนออกวงคนหนึ่งเป็นไป
ตายสองตายสองตายสอง
ชุบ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 
ตายสามตาย
ปล่อยปล่อยปล่อยตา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 ย
จูนยิงให้บูหน่อย
กูเล่นกูเล่นไหมกูเล่นไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดนนุ่ เฮ้ย
ตีเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
บ๊ายบาย
Nice.
Hello, motherfucker.
หนูน่าจะชุบผิดอ่ะอาเพียว อาเพียว สีสูตรมันกลืนกันอ่ะหนูชุบผิดอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สีสูตรมันกลืนกันอ่ะหนูชุบผิดอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
ก็หนูชุบผิดอ่ะ
เออ ไม่บ่นอะไรมันจบไปแล้ว
ไม่เอาถ้าหนูไม่ชุบผิดมันก็ไม่เป็นแบบนี้ปะ
เอ้ย ไอเด็กเคียนี่แม่งคิดจะงอมก็งอมเนาะกูงงแน่ เฮีย
ไม่ถ้าหนูไม่ชุบผิดเขาก็ไม่ได้อ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออเอาหน้าไม่ต้อง นี่มากไม่ต้องคิดมาก
ไปไปไป
ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวเปลี่ยน
กูชุบ เอาสีอะไร
สามเก้าสามเก้า
อ่ะก็เอาสี
เขียว
นี่สามเก้า
ม่วงก่อนดูดูสีม่วงก่อนสามเก้ากดไป
นี่นี่สีม่วงสีนี้ไง นี่อุ้ย
เอ้ยสีฟ้าสีฟ้าเป็นเหี้ย
โอ้
เฮ้ย
สีฟ้า
โอ้ยไม่ไม่ไม่สวยไปดูสีชมพูดิกลับไปดูดิ
ย้อนกลับย้อนกลับดิ เออเออเออ
มันมีมันมีมันมีเข้มกว่านี้มันมีเข้มกว่านี้กลับไป
กลับกลับอีก
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย อยากรับผิดชอบใช่ไหมถ้ามึงไปกด let's go อ่ะไป
เออ
เออนี่แหละเวลาใคร
เออ
โดนลงโทษกูให้มาทำแบบนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เวลาใครโดนลงโทษรอบหน้ากูเอาบัตรออนอะเอาบัตร
เออ
เออ
ออนนายจุกอะ
เออเออเออบัตรออนไลน์
เอาเอากดบันทึกแล้วก็ไปซะ
save save จูน save เลย
ไป เนี่ยบทลงโทษ
ไม่อยากรับผิดชอบแล้ว
มัน มันอยู่บัตรออนเหรอพี่
ไม่ก็ต้องรับผิดชอบ
มันได้เหรอวะเออบัตรนี่วะ
ไปซื้อหน้ากากใส่ก็ได้
อ้าวอ้าวอ้าวถ้าปิดมึงโดนนะ
ปิดกูตบอ่ะ
เออปกปิดมึงโดนนะ
เฮีย
ไอ้ชายมึงใส่เหี้ยอะไร ไม่หนูต้องมีคนใส่เป็นเพื่อนดิ ไอ้ชาย
อะไรอ่ะ ก็มึงบอกว่ามึงงอมเนี่ยมึงแบบชุบผิด
ไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงผิดพลาดไปแล้ว
มึงอยากรับผิดชอบเออมึงบอกว่ามึงอยาก
ใช่นี่แหละสิ่ง
ใช่
รับผิดชอบ
ที่มึงต้องรับผิดชอบ
อยากรับผิดชอบเองนะ
กูบอกให้ถ้ารอบหน้างอมอีกอ่ะเดี๋ยวกูจะพาไปแต่งตัวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ถ้าหนู
เนี่ยมึงเห็นหน้าชาติปะ
เอ
ไม่ชุบเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ได้ airdrop หรือเปล่า
ก็นี่ไงก็เนี่ยใส่หนวดไปดิ
เอ อ
เออเดี๋ยวมึงรู้จักเอเจนซี่ชาติเดี๋ยวมึงได้รู้จักเอเจนซี่ชาติเดี๋ยวก่อน
เออมันก็ใส่หนวดไปดิ
เดี๋ยวมึงรู้จักแน่เอเจนซี่ชาติ
ใช่มึงหันหน้ามาดิ
เอ้ยแล้วทำไมหน้าสีขาวมันไม่หายวะ
ใช่มึงหันหน้ามาดิ
เฮ้ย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 
ใช่ ใช่มึงหันหน้า
มึงต้องไปเอาหน้าไปล้างน้ำไปล้างน้ำไปล้างน้ำ
ใช่มึงหันหน้ามาก่อน
ไม่ต้องไปล้างน้ำ
ไม่ไม่มันต้องปล่อยไปสักพักพี่มันต้องปล่อย
ใช่
ใช่มึง
ไปสักพัก
ใช่ใช่
หันหน้ามาก่อนเร็ว
หันหน้ามาหันหน้ามาตำพูเวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยสาวๆก็ไม่ชอบกูดีน้อง
ๆถอด ถอดหน้ากากด้วย
ยาว
มาขออนุญาต
ถอดหน้ากากครับ
ห้องลงโทษเลยนะกันนะ
เออไปไปห้องลงโทษ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ยเดี๋ยวกูทำห้องไว้ดีกว่าแบบเอาแบบเกรียนๆอ่ะแบบสมมติแบบ อะไรเอ็ดหน่วยชุบผิดคนใน airdrop แล้วก็บทลงโทษใส่หนวดเงี้ยแล้วก็แปะรูป
ใช่ใช่ ถูก
ใครฟาดหัว
ไอเนี่ย
โดน
มึง cap ไว้ดิ cap cap หน้ามันไว้ดิ เอฟ สิบสอง ไว้ดิ
กูสาดนั่งดูคลิปไอ้ ไอ้กับเวทตั้งนาน
เอาดี stream เลยเหรอน้อง stream เลยเหรอ เฮ้ยมันแบบแชร์แบบได้ยินไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ก็ดูรูปเอาก็ได้ดูรูปเอา
ดูรูป เราวิเคราะห์กันได้อยู่แล้วไม่น่าลืมง่ายขนาดนั้น
เพราะว่าเราเก่ง
มาถึงปากอะนะ
ดีลิดอ่ะ
ตามพี่นะหนูหนู
เฮ้ยเขามองเราว่ะเฮีย
เดี๋ยวเจออนนำเอง
เจออนก็
แค่บัตรไม่ได้มี story อยู่
ว่าไงครับสุดหล่อปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
อันนี้อันนี้อันนี้ใครอ่ะป้าเหรอไม่ใช่ป้า
ไอ้เหี้ยเสียงพี่กู
วันวาเลนไทน์
ไอ้ชาลองได้
วันวาเลนไทน์เฮ้
การบอกแกเธอ หากใจดวงนี้ ที่มันระเบิด
ใจกูจะขาดใจ
เธอไม่มีวันลืมเยอะเยอะว่าพี่เด็กบอกแก
ไอชาติถูกใจเพลงนี้
เมื่อมีอะไรอุ่นไปยังสมหวัง
เฮ้ยฟังกู ไอ้ตายแมนบอ มึงชนปั๊มตายซะมึง
ปั๊มตำรวจระวัง
เลยอยากเห็น เฮ้
มันเอาสุดเลยเอาสุดโอ้โห
ไอ้ตายแมนบอ
แรงส่งจัดก็จะตาย
เธอเต้า อะไรวะน่ะ ทดได้บอทดว้าย เหี้ยเหมือนฝูงซอมเหมือนเหมือนไอเนี่ยเดอะฟาสภาคไหนวะ ผมรถซอมบี้อ่ะ ไอ้ตายแมนบอเออ
เอาละครับหมดเวลาเท่ากันแล้วได้เวลามูฟเยอะมาดิครับ
พี่เพกูรีบเปลี่ยนท่าเลยสัตว์ดูดิ
สงสัยแม่งไปจกปูนเสร็จแล้วมันแม่งดมปูนเข้าไปชัวร์เลยตรงเนี้ย ปูนแม่งข้างในสมองไอ้เหี้ย
Up, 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 oh, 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 oh.
เยอะโอ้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  up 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 sexy โดไปเดอบูเดอพาดีเดอไปเดอบูเดอดีเดบักเดบูดาโห โยเซ็กซี่โดไปเดอบูเดอพาดีเดอบูเดอดีเดบาเดบูดาโห up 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 up
เรามาเต้นด้วยกันจ้ะ
up up โห เฮ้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 